สวัสดีครับผมสัญชัยนะครับจากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะครับก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับมาดูบ้านน็อคดาวน์ไซส์นี้เป็นไซส์ที่ขายดีมากนะครับช่วงนี้ก็มียอดออเดอร์ ตัวบ้านไซส์นี้ค่อนข้างเยอะนะครับกับขนาด สามจุดห้า เมตรนะครับคูณ แปดจุดเจ็ด เมตร แปดจุดเจ็ด เมตรเนี่ยรวมจนถึงบันไดขึ้นดาดฟ้านะครับหลังนี้ก็จะมีหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับแล้วก็มีดาดฟ้าข้างบนบ้านนะฮะมันก็จะเป็นลักษณะตัวบ้านทรง Nordic ข้างโมเดิร์นนะครับแล้วก็มีดาดฟ้าดาดฟ้ากว้างๆเลยแข็งแรง ไหมนะฮะไม่มีข้อกำหนดในเรื่องของน้ำหนักเลยความแข็งแรงของเขาก็คือโครงสร้างเหล็กด้านบนเนี่ย เหมือนกันเลยกับโครงสร้างเหล็กด้านล่างนะครับเราจะใช้เหล็กใหญ่นะใต้พื้นดาดฟ้าก็จะมีหลังคาอีกชั้นหนึ่งนะครับก็คือบางคนจะมีความกังวลว่าฝนตกลงมาน้ำรั่วซึมจากพื้นดาดฟ้าลงมา จะรั่วเข้าห้องไหมมันจะมีหลังคารองรับอีกชั้นหนึ่งนะครับวัสดุโครงสร้างก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะฮะพวกนี้ก็จะป้องกันสนิมนะครับฝาผนังภายนอกและภายในจะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับ แล้วก็ในระหว่างผนังเนี่ยก็จะมีฉนวนซับเสียงกันความร้อนด้วยงานอลูมิเนียมต่างๆเนี่ยจะเป็นงานอลูมิเนียมสั่งตัดหน้างานนะครับเดี๋ยวหลังนี้จะยกไปส่งใกล้ๆนะครับที่อำเภอผักไห่นะครับมีบ้านหลายๆหลังเลยที่ยังไม่ได้สามารถจัดส่งได้ณตอนนี้นะครับเนื่องจากสภาพหน้างานหลายๆที่เนี่ยไม่พร้อมนะครับเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในบ้านหลังนี้นะครับก็เช่นเดิมนะครับมันก็จะเหมือนบ้านหลังอื่นๆทั่วๆไปนะครับก็คือตัวบ้านเราเนี่ยมันจะสูงหกสิบเซน ใต้ถุนบ้านเนี่ยมันจะโล่งนะครับแต่ว่าผมทำแผ่นปิดใต้ถุนบ้านเนี่ยไว้แล้วก็จะมีช่องสวิตช์สำหรับปิดเปิดนะครับเก็บของได้บันไดก็จะเป็นบันไดสามขั้นเดี๋ยวบันไดพวกนี้เราจะไปติดตั้งหน้างานนะครับ ตัวพื้นเนี่ยจะเป็นตัวพื้นไม้ลามิเนตนะครับแบบคลิกล็อกนะครับก็เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันหน่อยนะฮะ หลังนี้ก็เดี๋ยวจะทำการติดตั้งตู้คอน sumer ด้วยเช่นกันนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งตู้คอน sumer นะฮะเดี๋ยวต้องติดตั้งให้ลูกค้าเพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้เราจะ ยกกันแล้ว อันนี้ก็จะเป็นตัวห้องโถงโล่งๆ อันนี้ก็จะเป็นงานห้องน้ำนะครับอุปกรณ์มาตรฐานเนี่ยผมติดตั้งไว้ให้นะครับก็จะมีชักโครกอ่างล้างหน้ากระจกฝักบัวพวกนี้อุปกรณ์มาตรฐานห้องน้ำเราทำให้นะครับ แล้วก็จะมีประตูหลังด้านนี้นะครับเผื่อเอาไว้เป็นงานต่อเติมอันนี้ก็จะเป็นอีกหลังอ่ะหลังนี้เหมือนกันเลยอันนี้ก็จะเป็นไซส์สามเมตรครึ่งคูณ แปดจุดเจ็ด เมตรเหมือนกันอันนี้ก็เดี๋ยวจะเตรียมไปที่ระยอง เช่นกันนะครับ ประตูก็จะเป็นประตู งานไม้เก่านะครับไม้เต็งอันนี้เดี๋ยวติดตั้งตู้คอน sumer นะครับส่วนอันนี้เป็นแอร์นะครับ สวิตช์ปลั๊กไฟทำไว้ให้แล้วนะครับ ในนี้ก็จะเป็นตัวห้องนอนก็ค่อนข้างที่จะกว้างๆนะครับงานอลูมิเนียมเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นอลูมิเนียมสั่งตัดพิเศษหน้างานเลยนะครับก็คือเอาช่างมาประกอบที่เนี่ย fitting ต่างๆอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นประตูรางเลื่อนมีให้นะอุปกรณ์และประตูหน้าต่างต่างๆที่เป็นงานบานเลื่อนจะมีมุ้งลวดให้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ สนใจนะครับก็ชุดนี้ ส ร้อยสามสิบ ไปเทา สอบถามกันเข้ามาได้ครับแล้วก็เดี๋ยว พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ